แต่ตอนนั้นใส่
อิหยัง ฮะ มาเข้ามาส
มากุ้ยเขาบอก เอ้ยจะกินนม
สบายดีอาริต้าสาวผมยาวสบายดีพี่ทุกคนเด้อ
สบายดี สบายดี
สบายดีสบายดีเฟิงอา
สบายดี
เอาไป
ลงก่อนนะ
กอย
ลงอุ้ยเจ็บบ่
จะไปไสนี่ฮะ
คน เฮาสิไปยามเบ็ดเนาะเบ็ดที่ไอโฟนใส่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
สิพาไปยามเบ็ด
<laughs> บ่เห็นเรามาจากเถื่อนเนาะเฮาไปหลักเบิ่งเนาะซันเดย์ไปเห็นน่ะติดได้
ติด
ติดเกือบทุกอัน
มันบ่
ปลานิดน้อยจำพระมือพอได้ไปปิ้งเนาะคลิปนี้เฮาสิ ปิ้งปลาสู่เด็กน้อยกินเนาะกินข้าวแล้วก็ถึงเมื่อ หลังจากที่กินตามซองไอเผิงแล้วเนาะ แซ่บบ่ตามฮะ
แซ่บ
แซ่บเวอร์มาดู
แซ่บเวอ
แซ่บเวอร์ไป
ร์ ไปกันเลย พยายามดูปลุกก่อนปะ
รู้สึกว่าขำไวเลยเดี๋ยวนี้ฮะ5 โมง5 โมงปลายนี่ขำอะไรอยู่บ้านอาริต้าปกตินี่ซ้ำนี่ฮะ
ยังแดด
แม่น5 โมงนี่ยังแดดแต่6 โมงนี่ก็ยังแดดจน7 โมงพี่จึงว่าซ้ำนี่ ซ้ำนี่ฮะ7 โมงนะปกติยามมันเนาะ
แมนแมน
คือว่าอะไรเดี๋ยวนี้มัน ยามหนาว แต่มันขำไว
มัน
แจ้งไวขำไว ถือบ่
แจ้งสะอาคำไหวบ่
เออ แจ้งไวขำไวเลย
ซ้ำนี่แต่เก่ายังแดดอยู่เลยนี่เขายังย่างหล่ออยู่เนาะ นี่แหละทุกคนเขาจะไปยามมองเอ้ย
เบ็ด
เออ พยายามเบ็ดว่าจะได้ป้าให้
กูไปใส่เกิบ
เด็กหน่อยกินเด้อ
ไปใส่เกิบไหม
ไปไปไป
เดี๋ยวแมงพญาเขาติ้งนะลูก
แม่เอ้ย
เอ้ยเขาพยายามกันน้ำ
แม่บ่
เอาเกิบไปสิจำให้
ไปโอ้ย
เกิบพัด แลนไปเอาเกิบให้เพิ่งไป ใครก็ได้
ไปไปย่างเลยนะ
เสร็จเลย ไปเอาเกิบให้เอาเพิ่งไปเกิบใครก็ได้อยู่
เบ้ากระยานะมันหอดใช้เบ็ดฮะ
อันนี้บอลเราบอกว่า
บ่
เดี๋ยวเอา
เบ็ดหอดใช้แหละ
บอเนี่ยหัวข้างในนะ
ไปสิค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนแรงๆบ่
ฮะ
เบ็ดหอดใช่แหละ
ฮอดเลย
อะโก
แค่นั้นก็มีคือปะ
บ่มีติ
มี โอ้ยลูกกระดื้อแท้
ลูกก็ดื้อดื้อเนาะ
ลูกสาวหล่า ไปตลาดเขาจะแบบป้า
คือกันติ
ลูกใครจัง
ลูกแม่ตา
พอยัง
พอผึ่ง
อยู่เป็นอีกหน่อยมันอยู่เป็น ผมหมายว่าอยู่เป็นเนาะอยู่ใส่กันได้กินได้นี่
มันว่าเป็น มันทะเลาะเป็น ทะเลาะเก่งมากเลย ว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้องเนาะ อย่าพาพยายามก่อน
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า พาคอยก่อน บรรยากาศท้องฟ้าก็สีแดงๆ
อ้าวอ้าวอ้าวถึกแล้ว อ้าวทุกคน มาเบิ่งนี่ตัวใหญ่สำหรับนี่
แนวแล้วนะ
คือบ่เอาแนวใส่มา
คนเห็นเอง
อย่า ลลิตาบอกเขียนเอง แนวแนว
เบิ่ง
ปลาหยังนี่ปลานิ่นบ่
ปลานิล ถึกแล้วตัวนี้
อันนี้ก็ยังชอยอยู่
ปลาตัวใหญ่เลย
ตามตัวต่อไปกัน
โอ้
คือตัวใหญ่แท้
โอ้ย
ปลานิล
ปลานิ่นแบบนี้แหละปลาธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ
มาทุกคนมายามตัวต่อไป ไปกันเลยอย่าพาว
ปลายังอีก ยังลายล้างอยู่
เขาไปเอาแนวมาใส่
ถื อเป็นเบ็ดเลย
นี่นะครับทุกคน หลังนี้
ถืออีกแล้วมาดิ
โอ
อ้าว้ ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
ระวังระวัง
อย่าพาอย่าพา
กล้องไปก่อนเลยจึงเฮ็ด เขาเล่นกับกล้อง
บ้าง
เห็นครับ
เอาคืนมา
เอาตาตา
ปลาตัวใหญ่เด้อนี่เด้อ
นี่
ไอ้มันสิไปเด้อฮะ
จับ
ถือบ่
ถึกแล้ว
ถืออีกแล้วบ่
ถึกแล้วตัวนี้ก็ถึก
มา เอาจับตัวนี้
เห็นว่าได้ก็ต้องถึกตัวนี้
จับฉันดิ
ปลาตัว
ตัวนี้มันต้องถึก นั่นเลย
ตัวน้อยเลยตัวนี้เนาะ
ตัวน้อย
ของกันเลย
อย่าเห็นมันคลองก็ตีหำ
เอามาอันหนึ่งค่ะ
เอาถึก
ถือไปเลยนะคลองกะยา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปปลดเอา มาเร็ว
ถือบ่ตัวน่ะ
ตัวนี้ก็ต้องถึกตัวนี้ค่ะ
ถือบ่
เออถึก
เอามาหนึ่ง
คิมินาโตะ
ตัวน้อยแท้ได้ซีโต้
อุ้ยน้อยโพด ปลดใส่ตัวนี้
ปลา
มาสิปลด
เอาสิปลดได้
ปลดเอาบ่
บ่ปลดมันน้อยโพดเขาสิปลดออก
ปลดแล้วปล่อย
นี่นะครับทุกคน
อุ้ย มันน้อยโพดเขาสิปลดแล้วปล่อยคืนเนาะ
ที่แต่ป่าบักลายๆหนึ่งเด้อ
เหยื่อมันยังอยู่เขาก็ไว้นี่อีก
ไว้ชีวิตเจ้า
ยังนาเอื้อลิตาหันหรอวะ
มันยังอยู่ในนั้น
นี่ใช้กับยาใส่แล้ว
เสียบอีกเนาะ
ยังเลือกกระตะหนึ่งก็ใส่เลย มา
เอาเข้ามาเถอะนี่
นี่นะครับทุกคนตัวต่อไป
อย่าเห็นนะฉันเลย
ถือบ่
อาโก้นะดิอัน
บ่มีตัวนี้
บ่ถือปะ
ไปตัวต่อไป
เบ็ด อย่าเอาลงนะน่ะนะ
ไปไหน
โอ้ยังถามคืนอีกอยู่ ยาฉันเอาลงโลดให้ป้าไปหัน
ตัวนี้ก็สิบ่ได้ บ่ได้
บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้ บ่ได้สองสามอันนะ
ไปทางหน้าอีกพุ้น ยังสี่ห้าลาง ยังหลายลางเติบ
หมดเหยื่อ
ยามหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบว้าเหว่
มาเอ้ย โอ้ย ตัวบ่มีเสื้อนุ่งพอได้
หมดแล้วติ ลางน่ะ แล้วก็เบิด
สองสามอยู่พู้น ซุมเจ้าอยู่นี่เด้อ ข้อยสิไปกับเพิ่นเด้อ
ถ่าอยู่นี่เด้อ
โอเค
โอเค
เฮ็ดปิ้งอันนี้นั่น
ฮะ
เฮ็ดปิ้งอันนี้ อันนี้ด้วยค่ะ
ใช่
เบ็ดกบบ่นี่ อะไร
บ่มี
มาปะซื่อๆ ของไอโฟน
นี่เตะต่อ เจ็บเด้อ นี่ต่อมันไงหนึ่ง เจ็บเด้อ ใช่ เจ็บบ่
เจ็บ
โอ้โอ้บ่
โอ้โห ตัวเองแล้ว <laughs> อยู่ โอ้ย
สมดี
ลงกะฮะ
ๆ ลงซะ
ฮะ
ได้อยู่บ่
บ่ได้ตัวนี้ ตัวนั้นเนี่ยเพิ่ง
บ่ได้
ลอง
บ่ได้ เบิ่งแน่หา หมากเบ็ดมันอยู่เทิง หมากเบ็ดอยู่เทิงกานมัน
เอาจับ
บ่ไป มันหมดเลย
เด้ กานหนึ่ง
โว้ย แตนตอดแล้วเนาะ ยังเบิ่ง บ่ได้ บ่ได้
กะปู
บ่ได้ หมดเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดห้าหกลางหนึ่งได้ปลาสี่ห้าโต พอดีกระเทิน ค่ำแล้วจะเป็นแต่ว่าไปเนาะ เนาะ
ไป เฮา
มันจะคือแบบอ้างว้างนี่แหละเนาะ เงียบเหงาเนาะ
สรุปปลาของเฮาก็ได้แต่สามโตนี่เนาะ เฮาก็คั่ว เอือบเกลือ โอ้ย เมนูหยังของแม่นี่
ต้มเป็ดใส่หมากเฟือง
ต้มเป็ดใส่หมากเฟือง หาก็มาแต่วัดเนาะ เมื่อย พาไปเบิ่งตอนปลาสุกพู้นแหละ ปิ่นมาเบิ่งแม่ เบิ่งหน้าบูดนี่ เมื่อยเพิ่นว่า ทางยากบ่
ก็ธรรมดา ก็บ่ยาก
คือเมื่อยซะ
เจ้าลืมยามเบ็ดลังหนึ่ง
ธรรมดาแหละเนาะ
ลังหนึ่ง เขาได้กี่วันนะ
ได้บ่ปลา
ติดต่อ ยังบ่ทันยาม
อ้าว ลูกๆ นี่ลูกสี่แล้วได้เมษามาพี่
สบายดี
มาแต่ไส
มาแต่วัด
ผู้ที่เข้ากันเนาะนี่ มาสี่คน
พอดี
ถ้าไปเบิ่งตอนปิ้งปลาแล้วนะทุกคน ปลาจะสุกแล้ว <laughs> ทางไหนก็กินข้าวเลยเนาะ ปลาเราก็เกียมสุกแล้ว เอ้า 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 อุ้ย อุ้ย ตัวยังนี่
มันถึงเนี่ย หลังจากที่พวกเราไปยามปลาแล้วก็เฮาก็สิกลับไปส่งอาหารให้พ่อแม่เนาะ
ยังเหลือ
แล้วก็ไปถามอาการของลาวว่า
นั่งดีๆ ซันเดย์
นี่นะ
อย่าผิดกันนะ
อย่าให้ได้บักละ
ไปกินข้าวอยู่โฮงหมอพร้อมกันเนาะ พอจะกินข้าวแซ่บ ส่วนทางนี้ก็ให้พ่อแม่กิน
นี่ปิ้งปลาอร่อยอร่อยมาก
นี่ห่อตัวใหญ่ให้พ่อให้แม่เนาะ อีกสองตัวน้อยให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากิน <laughs> ไปกันเลย อันนี้จะเป็นแกง
แกงเป็ด
มื้ออื่นยามอีก ยังเหลือลังเดียว
แกงเป็ด
โอ้ย มื้ออื่น
เปื่อยบ่ละต้ม
ปานเพิ่นสิอยู่นี่มื้ออื่น
มาห้องยังบ่ได้ซิม
ไป
ตักเลย
ได้อาหารต้มเป็ด ต้มเป็ดกับปิ้งปลานิล
สดฮ้อน
จังได้สมุน มื้ออื่นก็ออกจากโฮงหมอแล้ว ออกแล้ว ไข้ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ไปแล้ว
ดีละ
ดีแล้ว
ดีแล้ว
ดีอีกแล้วเนาะ
บ่ได้ไข้
ดีแล้ว
ดีอีก ตอนนั้นก็ว่าดี
ดี
ดี ดี
มาวันนี้ก็ว่าดี
ดีแล้ว
เอากินโลดนะ
ปลาแดก
อะไรเนี่ย
แจ่วปลาแดกใส่มะกอก
ไผตำ
แม่ <laughs> แม่นบ่มะกอก บ่แม่น
ดีทุกอย่างเลยติ
มาเด้อ กินข้าวนำเด้อ
เออนะแม่
ไปเด้อ เอฟซี กินข้าว
เจ้าเป็นไผนี่คือมันอยู่นี่ได้
เออ ไม่สำเร็จเลย
เจ้าคือมาอยู่พี้เลยบ่นาเดีย
บ่ จะเป็นไผเดี๋ยวเขามาอยู่นี่ได้ค่ะ
บ่แม่นไอเดีย
ยื่นเอามาลูก
สองคือ
นี่เด้อ แกงไก่ นี่ปลา
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดบ่ ว่าซั่น
คักนา มีสมุนมา
กินหลายๆ คนมันแซ่บ
แม่แป้งก็ยังอยู่นะหั่น แม่เกิดแม่ยังบ่
ข้อยติยังบ่ได้กินข้าว
ฮะ
กินก็ได้
บ่กินให้สิโตกินซะ
จะกินแล้วเด้ อันนั้น
อยู่ไส
กินกระปุกนี่เด้
โตแฮงกินหลาย แต่ว่ากุ้งก็กินบักหลายๆ หนึ่ง กับนาเดีย นาเดียแฮงคัก ตักสวดไว้ใส่จาน
เบิ่งหน้าเนาะ
แม่นบ่
จะกินกุ้งกับโต
เอ้ย อย่าตั๋วนะ
เอามากันกินกุ้งห้าโตหนึ่ง
โอ้
ห้าโตหนึ่ง ยกอะไรหนึ่ง
ภาษาได้กินจักโต
สอง
สองโต
พอได้กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
กินข้าวแซ่บนอนบ่หลับ
เอา
แซ่บนอนหลับ
ดีใจแล้วมื้ออื่นเพิ่นสิได้ออก
ได้ออกมื้อนั่งอยู่เฮือนพุ้นแหละบัดนี้ฮะ
มาดูแลกับแพทย์ ด้วยแพทย์ หมอส่วนตัว คุณพยาบาลคะ
มาเถียงกันอยู่เฮือนบัดนี้
หมอประจำติ
คุณพยาบาลคะ
หมอตุ้ม
ช่วยดูแลพ่อหน่อย
พ่อก็นอนตั้งแต่ไปหาตื่นเดี๋ยวนี้คนอยู่หวนหวน
บ่
เด็กน้อย
เขาไม่ตามาบ่
มา
แล้วก็แม่ยัง
หลายคน
แม่ตาแม่เกิด
แล้วก็แม่
มาลอย
แป้ง
แล้วก็
ว่า
แม่เฒ่ายัง
เอาไง
หมู่เจ้าเฮียนนำกันนะเด้ แม่เฒ่าละ
แม่เฒ่าเมษา
เมษา
เออ นางบุญรักษ์เขาเจ้านะแม่ละว่าคนจันเดียว
นางบุญล้ำ
เขานางบุญหลายเขา
นางบุญล้ำ
มีบุญล้ำ บุญเหลือ บุญหลาย
บุญเลิศ
บุญโล่ง บุญล้น
จะว่าแล้วก็หัวแล้วเป็นว่านะใส่เจ้านางบุญล้ำเจ้าได้ว่าบอกกันนะจ๊ะ หัว มันก็หยอกแล้วหยอกกันไปแล้ว
อยากกิน
อยู่หั่นแล้วมากิน
เจ้าก็จะบังกล้องนะเดี๋ยวเจ้าก็ยับมา เออ
บ่ฮ้อนสำ
เออ
สดไหมนี่ นี่กำลังอุ่น
ๆ
ทำเรียนบ่แซ่บอะ
อาการก็ไข่น้อยหนึ่งก็ไข่ ไข่ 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 ไข่
เออ
ไข่ขึ้นแล้วติ
พยาต้านเชื้อหลายแล้ว ลงอักเสบ
ว่าจันทร์นะสิจะเป็นชายายังไร หากว่าดี บ่ได้ไข่ บืนที่เอาโฮงหมอ
ตะกะบาบ ใครกินเนี่ย
ถ้าบ่ได้มือมัน
ກະດຶກຢູ່ໃນໂຮງໝໍນີ້ບໍ່ມີເຫງົານະ ເບິ່ງເດັກນ້ອຍກະ ຈັກລູກໃຜມາແຕ່ໃສນີ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ. ຈະເປັນລູກໃຜ?
ອາລິຕາ.
ອ້າວ ພໍ່ເດ້ຊະ?
ພໍ່ເພິ່ງ.
ເຮົາມີລູກຕອນໃດວະ?
ຄົນນັ້ນເດ້.
ໄດ້ຫຼານແລ້ວເຈົ້າ. ຈະເກີດຕອນໃດ? ເອີ ເຫຼນເນາະ. ເຫຼນຈັ່ງໃດບໍ່ແມ່ນຫຼານ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ຫຼານ.
ລູກສາວ. ເອີ ຫຼານ ຫຼານ.
ເອີ ຫຼົງແລ້ວ.
ຫຼົງແລ້ວ.
ປານວ່າລູກນາເດຍ ສົມມຸດວ່ານາເດຍມີຜົວ.
ເອີ ລູກນາເດຍແຫຼະເປັນເຫຼນ. ລູກຊາຍແຫຼະເປັນຫຼານ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫຼນແມ່ນບໍ່?
ຍັງ.
ເຫຼນຫຼອດ.
ເອີ ເດຍໄດ້ລູກແລ້ວຈັ່ງໄດ້ເຫຼນ.
ພາໃສພຸ້ນແຫຼະ.
ຖ້າຟ້າໃສ ຟ້າໃສເອົາໄວ້ວ່າໄງໄວ້.
ຈັກປີຈັກນັ້ນ.
ພໍ່ເຖົ້າເຮົາຊິໄດ້ເຫຼນແລ້ວເດ້.
ກໍຊິໄດ້.
ລູກເຮົາກໍເປັນເຫຼນພໍ່ເຖົ້າ.
ລູກເຈົ້າເປັນເຫຼນ ອາລິຕາ ອາລິດເປັນເຫຼນໝົດ.
ປານີ້ປາເຮົາໄປຢາມເອົາໄດ໋.
ປານີ້ນ້ອງຈະສົດໂລດ.
ແມ່ນ.
ເບິ່ງງາມເອົາ.
ພາໄປໃສ?
ຢາມເບັດ.
ຂອງໄອ້ພົນ.
ເຂົາວ່າມັນຖືກອັນດຽວແຫຼະ ທີ່ແທ້ມັນຖືກໝົດເລີຍ.
ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ສາມອັນ.
ມາເດີ FC ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ຕົວທີສີ່.
ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ ບໍ່ດູ.
ກິນເຂົ້າກັນເດີທຸກຄົນ. ຕົວທີສີ່ ໃຜບໍ່ຢາກ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາອອກມານອກແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ນີ້ຄືຄົນໄຮ້ບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ມາອັບຄລິບ ອັບຄລິບເນັດຊ້າຢູ່ໃນໂຮງໝໍຫັ້ນເນາະ ເຮົາກໍເລີຍອອກມາອັບຄລິບຢູ່ນອກນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ມື້ອື່ນກໍຊິພາພໍ່ອອກແຕ່ໂຮງໝໍແຕ່ປະມານ 9 ໂມງ 10 ໂມງນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາດ້ວຍນະ. ເຮົາຈະໄດ້ກັບບ້ານແລ້ວ ເຮົາເສົ້າໂສກຢູ່ ຈັກເປັນແນວໃດຍາມ
ເລກບໍ່ຖືກ
ຊ່ວງນີ້ ບໍ່ ຊ່ວງນີ້ຫາ ຈັກມັນເປັນ ມັນເຫງົາແຮງອີ່ຫຼີ ຈັກເປັນແນວໃດ.
ອາກາດໜາວເປັນນັ້ນແລ້ວ
ມັນແບບເບື່ອໆ ເບື່ອ ຈັກເປັນແນວໃດ ເຂົ້າກໍເຮົາບໍ່ຢາກຊ້ຳ.
ເຈົ້າເບື່ອຫຍັງ?
ເບື່ອໝົດທຸກຢ່າງທຸກອັນ.
ເບື່ອເຮົານຳແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເບື່ອ ເມື່ອຍ ເບື່ອ. ບໍ່ໄດ້ເບື່ອເຈົ້າ.
ເຈົ້າວ່າເຈົ້າເບື່ອເບິດທຸກຢ່າງ.
ບໍ່ໄດ້ເບື່ອເຈົ້າ ຍົກເວັ້ນເຈົ້າ. ຢູ່ຈຸດເກົ່າແລ້ວ ຈັກມັນເປັນແນວໃດ ຄືແບບມັນບໍ່ຢາກພັດທະນາໄປໃສ.
ເພິ່ນຢາກໄປປາກເຊແລ້ວ ໄປນຳແມ່.
ບໍ່ ເຈົ້າໄປນຳບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອີຍ ທຳທ່າຈົ່ມ ວັນນີ້ຊິໄປປາກເຊ.
ມັນຢູ່ຈຸດເກົ່ານະ ແບບກໍຄືແບບມັນບໍ່ພັດທະນາຫຍັງເລີຍ ມັນຢູ່ແຕ່ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກໍບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ. ແນ່ໆ ທຸກຄົນ ເຮົາຊິລາໄປກ່ອນເນາະ. ເກີດຊາດດຽວເຮົາຕ້ອງໄປທຸກທີ່.
ໄປກໍໄປແຫຼະ.
ເອີ ສຽງ <laughs> ตัวไปนำบ่ได้พัด
ไปแต่ก็ไป เฮาสิอยู่นี่
อ้าว
อยู่ก็เป็นนอนๆ แน่ๆ
เมื่อกี้นี่กำลังขี่รถมาว่ะ นี่ๆ อยู่ในวอนนี่ ลืมบัตร
บ๊ายบายทุกคน
มาอัพคลิป
บ๊ายบาย อัพคลิป
ฝากทุกคนกดไลค์
เพื่อสิได้อัพ
กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ
เพื่อสิได้อัพเนี่ยมันบ่แม่นง่าย
บ๊ายบาย
นี่ ไปใสก็บ่ได้ นี่ นี่